สวัสดีค่ะ มุกชัชยาค่ะ คุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าเรื่องราวนี้ค่ะ ก็ยังคงเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจในโลก social อยู่ต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับทิดไพรวัลย์หรือว่าอดีตพระมหาไพรวัลย์ค่ะ ที่เจ้าตัวนั้นเนี่ยได้มีการลาสิกขาออกมานะคะ โดยความเคลื่อนไหวล่าสุดค่ะของมหาไพรวัลย์นะคะ ได้มีการโพสต์ Facebook Fanpage ไพรวัลย์วรรณบุตรค่ะ เป็นภาพที่ถ่ายรูปคู่กับคุณแม่นะคะ ซึ่งมีการกำลังรักษาตัวจากโรคมะเร็ง พร้อมกับมีข้อความค่ะระบุว่าเงินก้อนแรกจากการทำงานหนูให้แม่นะ โดยในแอปพลิเคชัน TikTok อีกเช่นเดียวกันค่ะ ก็ได้มีการขึ้นข้อความพร้อมกับคลิปวิดีโอนะคะ บอกค่ะว่าแม่เป็นผู้หญิงคนแรกที่หนูหอมแก้มเลยนะเนี่ย อันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักแล้วก็อบอุ่นมากๆเลยนะคะ หลังจากที่ภาพดังกล่าวค่ะ มีการถูกเผยแพร่ออกไปนะคะ ก็ได้รับคำชมมากมายเลยค่ะ โดยต่อจากเรื่องราวดังกล่าวนี้นะคะ ก็คือ มีเรื่องราวที่ทำเอามหาไพรวัลย์ค่ะ ต้องตอบกลับกันสักหน่อยแล้วละค่ะ หลังจากที่เจ้าตัวนะคะ ได้มีการไลฟ์สด แต่ปรากฏว่ามีชาวเน็ตค่ะ ที่อาจจะเป็นแฟนคลับ ได้มีการเข้ามาถามนะว่าเป็นกระเทยหรือเปล่า ทำเอาเจ้าตัวค่ะ ถึงกับตอบกลับนะคะ ด้วยคำพูดที่เรียกได้ว่าแบบเบาๆ แต่ว่าจึ้งอ่ะคุณผู้ชมคะที่เข้ามาถามนะคะ อย่างดุเดือดเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมลองไปชมคลิปนี้พร้อมๆกันนะคะ
ตลกแต่ไม่ตลอดนี่แต่ถ้าเธอให้กอดก็พร้อมตลกตลอดได้นะ <laughs> ตลกแต่ไม่ตลอดแต่ถ้าเธอให้กอดก็พร้อมตลกตลอดได้นะ <laughs> ไปไกลมากคืออะไรฮะ ไปไกลมากคืออะไร หัวเราะอร่อยมาก ชอบนะฮะชอบคนอื่นไม่ชอบตัวเองบ้างเลยฮะ <laughs> อย่าชอบคนอื่นสิ ชอบตัวเองบ้างชอบลุคตัวเองชอบสไตล์ตัวเองชอบคนอื่นไปก็แค่นั้นแหละฮะชีวิตต้องชอบตัวเองมั่นใจตัวเองในสิ่งที่ตัวเองเป็นนะฮะให้คิดว่าเราดูดีเสมอสำหรับตัวเราเองนี่ฮะใช้ชีวิตให้มีความสุข นี่ไม่ว่าเราจะอยู่ในลุคไหนมีคนว่า อ๋อมีคนถามว่าเป็นกระเทยใช่ไหมรู้แล้วได้อะไรฮะรู้แล้วได้อะไรก่อนถ้าสมมติบอกว่าเป็นแล้วยังไงฮะ การเป็นกระเทยของใครคนหนึ่งมันทำให้คุณชีวิตคุณดีขึ้นคุณจะถูกรางวัลที่หนึ่ง หรือไงฮะคุณจะได้เลื่อนขั้นที่ทำงานหรือว่าอะไร ก่อนสมมติถ้าตอบถ้ามีคนถามเป็นกระเทยไหมถ้าเป็นแล้วไงฮะ ความเป็นกระเทยของใครก็ตามมันทำให้ คุณได้อะไรจากคำตอบของเขาคืออะไร คืออะไร เขาจะเป็นกระเทยเป็นเกย์เป็น LGBT เป็นอะไรคืออะไร ถามเพื่ออะไรได้คำตอบแล้วมันเพื่ออะไรอ้าวตอบมาอ้าวสมมติถ้าตอบเพื่ออะไรอ้าวสมมติว่าได้ปุ๊บตอบไปแล้วคืออะไร อ๋อจะได้บูลลี่อ๋ออีกระเทยอย่างนี้เหรอ อีกระเทยอีตุ๊ดอีตุ๊ดตู่อีกระเทยอีไม่แมนอย่างนี้เหรอเพื่ออะไร เพื่ออะไร <laughs> คืออะไร ไม่ต้องไปถามเขาไป วุ่นวายไปสอดรสนิยมคนอื่นเพื่ออะไรเอ้าอยากจะไปสอดไปแทรกอะไรทำไมฮะ <laughs> ทำไม อย่าไปยุ่งกับเพศสภาพของคนอื่นเขาจะเป็นอะไรเรื่องของเขาไม่ต้องไปถามเป็นคนเหมือนกันก็พอ เป็นคนฮะ <laughs> ไม่ต้องไปถามว่าเป็นอะไรเป็นคนเป็นคนเหมือนกัน <laughs> กินกาแฟเหมือนกันต่างหาก <laughs> ทำไมถ้าบอกว่าเป็นกระเทยแล้วกินกาแฟไม่ได้งี้เหรอ <laughs> คืออะไรอย่าสอดแทรกอย่าแซมอย่าขยันแซม <laughs> เป็นคนสวย คนสวย <laughs> อร่อยภาษาใต้อร่อยแปลว่าอะไรฮะ อร่อยแปลว่าอะไรภาษาใต้
เป็นไงคะหลังจากชมคลิปไป พูดเบาๆอ่ะแต่จี๊ดถึงซวงเลยค่ะเรียกได้ว่างานนี้นะคะก็ตอบกลับไปแบบจึ้งไปเลยสิคะจะรออะไรและนี่ก็คือข่าวไว ThaiNews แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม